สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ เราก็มาเจอกันต่อในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงา ของใช้ในฤดูร้อนให้ถูกต้องค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุณครูพี่โฟกัสโยงเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ พัดลมก็ต้องคู่กับเงาของพัดลมมีใบพัดเหมือนกัน หมวกใช่ไหมคะ ก็ต้องคู่กับเงาของหมวกมีลักษณะที่เหมือนกัน ร่มก็ต้องคู่กับเงาของ ร่มอ่า นี่นะคะเป็นการโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงานะคะของใช้ในฤดูร้อนนะคะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องเลยนะคะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ